ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแผ่นดินขึ้นมา ยี่สิบสี่ มิถุนาเมื่อ แปดสิบเก้า ปีก่อนเนี่ย เราก็เราก็จะมีรัฐบาลทหารเนี่ยเข้ามาสวมอยู่ตลอดเวลาซึ่ง โดยลักษณะของรัฐบาลทหารเนี่ยก็จะเป็นการรวมศูนย์อำนาจอยู่แล้วซึ่งคุณประยุทธ์ก็ทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ได้ทำออกมาเนี่ยจึงเป็นรัฐธรรมนูญที่ ผลักดันเรื่องการกระจายอำนาจในตัวของมันอยู่แล้วและ บทพิสูจน์สำคัญก็คือทำให้พรรคการเมืองเนี่ยเข้มแข็งรัฐบาลของสุรยุทธ์ก็ทำอย่างเดียวก็ยังรักษาสิ่งนั้นไว้ ก็คือกระจายอำนาจให้ไปอยู่ที่ อบต.อบจ.อะไรต่างๆนานา เพราะเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการที่ประชาชนมีอำนาจใกล้ตัวชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะสัมผัสองค์อำนาจที่ ได้รับฉันทานุมัติให้มาดูแลพวกเขาเนี่ยในกรณีก็คืออบต.แล้วก็มีงบประมาณลงมาให้เขาด้วยเนี่ยอย่างใกล้ชิดได้เนี่ย จะทำให้ประชาชนเนี่ยจะมีความรู้สึกตื่นตัวในการที่จะเข้ามาร่วมในการบริหารและจัดการถิ่นฐานที่เขาอยู่ เพราะว่าเขารู้ว่ามันมีเงินของเขาซึ่งเงินภาษีอากรเขาเนี่ยกลับเข้ามา ในท้องที่ของเขาผ่านตำบลอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะช่วยกันไปดูกิจการตำบล ถ้าเป็นอย่างสมัยในอดีตที่มันรวมศูนย์ทุกอย่างเนี่ยก็จะต้องมาคุยกันที่กระทรวงการคลังเรื่อง เรื่องเรื่องการเงินก็ตามนะฮะ แล้วก็ถ้าเรื่องจะดูถึงเรื่องของการที่จะเข้าสู่ ทรัพยากรอะไรต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็ตามมาที่กระบวนการยุติธรรมเข้าถึงทรัพยากรก็ต้องไปที่กระทรวงมหาดไทยหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ ทุกอย่างหมายถึงต้องเดินทางเข้ามากรุงเทพหมด ใช่ไหมฮะซึ่งมันลำบากมาก แล้วพอเข้ามาถึงนี่ยังไม่รู้เลยจะไปกรมไหน แผนกไหนอะไรต่างๆนานาใช่ไหมฮะเพราะมันใหญ่เหลือเกินนี่ แต่พออำนาจไปอยู่ที่อบต.ปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้พวกเขาสามารถจะเดินเข้าไปหาอบต.เดินเท้าเปล่าก็ได้หรือแม้กระทั่งขี่จักรยานหรือขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ และขอโทษถ้าไม่พอใจถึงการบริหารจัดการของอบต.สามารถจะไป ร้องเรียนที่อบต.ยืนกันสักสี่สิบห้าสิบคนไม่ต้องออกจากท้องที่ของตัวเอง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ความประสิทธิภาพในการที่จะทำให้อบต.มีประสิทธิภาพเนี่ย ซึ่งหมายถึงการที่จะเลือกคนของอบต.ซึ่งเป็นคนของพวกเขาเองขึ้นมาและก็ตรวจสอบพวกเขา เมื่อเข้าไปบริหารราชการแล้วมันง่าย กว่ากันเยอะเพราะฉะนั้นประสิทธิผลที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยที่จะได้จากการที่กระจายอำนาจและกระจายงบงบประมาณออกไปเนี่ยสู่ท้องถิ่นเนี่ยมันจึงมีประสิทธิภาพอย่างสูงที่จะทำมาซึ่งการให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตตัวเขาเองได้ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของการที่ จะเข้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตย ใช่ไหมฮะ แต่รัฐบาลประยุทธ์ไปดึงสิ่งเหล่านี้กลับ แม้กระทั่งงบประมาณก็ดึงกลับอะไรต่างๆนานานะฮะอันนี้เป็นการสวนทางกันอย่างชัดเจนนะแล้วก็ ผมก็เห็นว่า ส่วนตัวนี่เนี่ยผมผมก็รับไม่ได้นะจริงๆนะฮะแล้วก็คุยกับพวกพวกอะไรต่างๆเนี่ยบอกเอ้ยนี่มันถอยหลังนี่หว่า มันถอยหลังมายี่สิบปีจากสองห้าสี่ศูนย์